หวานละมุนพลอยเปิดตัวคบโต้งทูพีแต่ละช็อตคลั่งรักสุดๆไปเลยพลอยเชอร์มานเปิดตัวคบโต้งทูพีอย่างน่ารักบอกอย่างหวานด้วยแคปชั่นอ่านแล้วโลกเป็นสีชมพูทันทีชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับนักแสดงสาวคนดังพลอยเชอร์มานกับแรปเปอร์สุดหล่อโต้งทูพีก่อนหน้านี้มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนๆได้วิดวิวทั้งภาพพลอยไปนั่งรอโต้งถึงขอบเวทีคอนเสิร์ตและได้เห็นทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆความชัดเจนนี้ได้ถูกตอกย้ำแล้วจากฝ่ายชายด้วยการที่โต้งทูพีได้ลงภาพคู่พลอยในโมเมนต์กอดอย่างหวานซึ้งต้องบอกว่าภาพดังกล่าวหลายคนเห็นแล้วถึงกับกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียวเป็นเรื่องราวดีๆของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ล่าสุดพลอยเชอร์มานก็ได้ลงภาพเป็นการตอกย้ำความชัดเจนความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นอย่างสวยงามกับภาพของการเดินเคียงข้างคล้องแขนไปด้วยกันพร้อมกับเขียนแคปชั่นที่หวานซึ้ง I told the star about you ยินดีกับคู่รักป้ายแดงนะจ๊ะขอบคุณภาพพลอยเชอร์มานโต้งทูพีภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ